าม สามก็เงียบ สี่ อู้ ครับ ครับ หลังสี่ครับ เต็มบังเลยครับ ครับหลังสี่ครับ คือครับ ไป ครับ สวัสดีครับ เอฟซีครับ กับมื้อนี้สิพามาครับ มายามตุ่มครับ ตุ่มปลาไหลครับ กันดักไว้ตั้งว่านครับ ฝนตกครับ ว่านนี่บ่ได้ถ่ายเบิ่งครับ กลับไปครับ บ่ต้องเสียเวลาครับ สิพาเบิ่งครับ ไปครับ ครับ ไปเบิ่งหลังแรกครับ คือบ่คือครับ นี่ครับ ทำเลครับที่มาใส่ครับ เป็นสระน้ำเก่าเขา แต่คนมาใส่เรื่อยอยู่แล้วครับ ไปเบิ่งหลังแรกครับ คือบ่คือ โอ้ย มิดอิงซิงครับ หลังแรก เอาใส่ไปที่เก่า หลังสอง โอ้ย หลังสองก็เงียบครับ หลังสาม สามก็เงียบ สี่ อู้ ครับ ครับ หลังสี่ครับ เต็มบังเลยครับ ครับหลังสี่ครับ คือครับ ไป สี่บัง นี่ครับบังสี่ครับ ก็มาใส่ไว้เก้าอันเนาะครับเนาะ หรือห้าอันครับ ไปครับไปเบิ่งใหม่อีก ไปครับไปเบิ่งอีก หาหลังครับ สิเป็นยังไงครับ เออ ฝนกระตกครับพี่น้อง ตอนมาใส่กระตก ตอนเช้านี่กระตกครับ เออนี่อีกหลังนึง เงียบอิงซิง เงียบใส่ไปคือเก่าแหละ เงียบครับ หลังที่ห้า หลังที่หก หลังที่หก โอ้ คือครับ แต้มหนึ่งครับแต้มหนึ่ง ได้ฮอดอีปู ครับ ไปต่อครับ ไปครับ เหลืออีกสามหลังครับ เป็นจังไดเนาะหลังที่เจ็ดนี่ ที่เจ็ดหลังที่เจ็ด เงียบยิงซิง เอา เงียบก็ใส่ไปคือเก่าละ ไป เบิ่งหลังที่แปดพี่น้อง หลังที่แปด โอ้เดี๋ยวแต้มหนึ่งครับน้อยๆ ครับ แต้มหนึ่งอยู่พี่น้อง นะครับเบิ้ง หลังสุดท้ายครับ ที่เป็นหมูหรือเป็นจา ครับ หลังสุดท้าย ใส่ไปเก้าอันเนาะครับเนาะ โอ้ยเงียบซิงดึงครับ ผมก็ลืมบอกไปนะครับเนาะอัน ผมใส่นี่ผมใส่เป็นเหยื่อไก่สด เหยื่อไก่นะครับ โครงไก่สดครับ โครงไก่แต่มาสับๆนะครับ มาใส่ครับ ก็ถือว่าผ่านเนาะครับเนาะ โครงไก่ เหยื่อโครงไก่ ก็ถือว่าผ่านครับ ก็ได้ ครับ 7-8 ตัวอยู่ครับ เก้าหลัง ก็ใส่ไปอีกแล้วครับเนี่ย มื้ออื่นค่อยเบิ่งอีกทีนึงครับ เพราะเนี่ยผมว่ามันใส่ได้2 มือ3 มือไหมครับ ใส่ไปอีกครับเดี๋ยว คลิปต่อไปครับที่มาถ่ายเบิ่งอีกครับ คลิปนี้ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ